บรรยากาศที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านโนนตูมหมู่ที่ 12 ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นสถานที่ในการจัดการแข่งขันกีฬาและกรีฑานักเรียน ต้านยาเสพติดของอำเภอวังโป่ง โดยมีนายวรวุฒิอินตมะนายอำเภอวังโป่งเป็นประธานในพิธีเปิดลั่นฆ้อง เปิดการแข่งขันโนนตูนเกมส์ประจำปีการศึกษา 2562 ครับ โดยที่ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวังโป่งนายขวัญชัยนาคไทยได้บอกว่าตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีความเจริญงอกงามทั้งในด้านร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญา และห่างไกลจากยาเสพติดทางโรงเรียนภายในอำเภอวังโป่งจึงได้ร่วมมือกันจัดการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนต้านยาเสพติดขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนและนักกีฬาได้มีโอกาสแสดงความสามารถด้านทักษะกีฬารวมทั้งเป็นการปลูกฝังให้มีน้ำใจเป็นนักกีฬามีความสามัคคีเป็นหมู่คณะซึ่งมีโรงเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น 19 โรงเรียนด้วยกันโดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น 3 ระดับชั้นคือระดับชั้นประถมวัยระดับชั้นประถมศึกษาและระดับชั้นมัธยมศึกษามีประเภทแข่งขันกีฬาประกอบด้วยฟุตบอลวอลเลย์บอลเซปักตะกร้อเทเบิลเทนนิสและกรีฑาซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีเปิดก็มีการแสดงชุดต่างๆของเด็กนักเรียนแต่มีหนึ่งชุดการแสดงที่ถือว่าสร้างสีสันและเรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างมากเมื่อเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนตูมในระดับชั้นป.2 ป.3 และป.4 แต่งกายเสื้อยืดสีขาวกางเกงขายาวสีดำส่วนผู้หญิงสวมทับด้วยกระโปรงหลากสีสันออกมาโชว์แสดงเต้นเพลงฝนเทลงมาพร้อมทั้งนำร่มมาประกอบท่าเต้นสร้างความสนุกสนานและสร้างสีสันน่ารักน่าเอ็นดูเป็นอย่างยิ่งทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างการเต้นฝนเทลงมาก็พบว่าท้องฟ้ายังคงแจ่มใสมีแดดออกสว่างจ้าแต่หลังจากการแสดงเสร็จสิ้นผ่านไปไม่นานกลับปรากฏว่าท้องฟ้าที่เคยแจ่มใสเริ่มมืดครึ้มพร้อมกับมีฝนเทลงมาจริงๆตามบทเพลงที่เด็กๆเต้นไปก่อนหน้านี้ซึ่งทำให้บรรยากาศภายในการแข่งขันโนนตูนเกมต่างเย็นชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนกันทั่วหน้า
เป็นลูกชาวนา พ่อแม่เป็นไทยนะแต่น้อย แล้วพอใหญ่เป็นบ่าวมัน บ่มันตั้งชื่อ ดับเพลงผู้กอ
รู้สึกดีใจค่ะ ที่เด็กๆได้มีส่วนร่วมในการเปิดพิธี ในครั้งนี้ค่ะ ไม่คาดว่าฝนจะตกเพราะว่าเมื่อเช้าแดดยังแดงอยู่
อย่ามาหลอก
อยู่ในเต็นท์ไม่ปลอดภัยนะเนี่ย
มันตกกรรมการก็หลบฝนเนี่ย โอ้พี่ชุ่ม